คณะสงฆ์วัดยานนาวาโดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลี เจ้าวาดวัดยานนาวา มอบหมายให้พระราชพรหมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวานำคณะสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ณ สถานแรกรับบ้านเมตตา สถานพินิจกรุงเทพมหานคร พิธีนี้เกิดจากความห่วงใยในฐานะประสบกนิกรชาวไทย โดยคุณปนดเสนีวงศ์ณอยุธยา นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา รองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV และในฐานะประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครนำคณะกรรมการตลอดจนคุณปัญญาจันละอผู้ตรวจราชการกรมพินิจรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่เด็กๆเยาวชนกว่า 32 คนร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล
กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับได้ขอเชิญชวนให้ทุกหน่วยงาน ในสังกัดกรมพินิจนะครับซึ่งประกอบด้วยสถานพินิจและคุ้มครองเด็กทั้ง 77 แห่งทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ศูนย์ฝึกและเยาวชนทุกแห่งนะครับ ได้ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนานะครับ เพื่อถวายพระพร ชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ให้ทรงหายประชวรนะครับ ซึ่งกรมพินิจก็ได้มอบหมายให้สถานกรุงเทพมหานครดำเนินการ ซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านกรรมการสงเคราะห์โดยเฉพาะท่านประธานกรรมการสงเคราะห์ท่านปนดเสนีวงศ์ณอยุธยาเป็นแม่งานในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็ทำให้เด็ก เจ้าหน้าที่ แล้วก็รวมด้วยกรรมการสงเคราะห์ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมจิตร่วมใจในการสวดมนต์ถวายพระพรให้พระองค์ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันครับ
หลังรับทราบแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวร ลงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นั้น ประชาชนชาวไทยล้วนมีความห่วงใย และต่างก็พร้อมที่จะปฏิบัติบูชา เพื่อถวายพระพรแด่พระองค์ทั่วทุกแห่งหนในประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่เราทราบข่าวใช่ไหมคะ แม่ก็สวดมนต์ให้ท่านตลอด แต่ณวันนี้ ก็ทางคณะของเราคณะกรรมการเราทุกคน ตั้งจิตตั้งใจ ที่จะมาเพื่อสวดมนต์ขอพร น้อมจิตน้อมใจมาวันนี้ ก็เพื่อ ให้ท่าน หายจากพระประชวร
เช่นเดียวกับเด็กๆเยาวชน สถานแรกรับบ้านเมตตา สถานพินิจกรุงเทพมหานคร ตลอดจนองค์กร ภาคีเครือข่าย คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องดังปรากฏภาพในวันนี้ คือความตั้งใจและตั้งจิตอันเป็นกุศล ร่วมเจริญพระพุทธมนต์และน้อมเจริญจิตภาวนา แสดงออกถึงความมุ่งมั่น อันจะร่วมเป็นมหากุศลกับประชาชนคนไทย ถวายพระพรชัยมงคลให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน สถิตเป็นมิ่งขวัญคนไทยไปตราบนานเท่านาน